สวัสดีค่ะ พี่เยาค่ะ วันนี้นะคะพี่เยาจะมารีวิวในส่วนของ City Turbo คันนี้นะคะ City Turbo คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น SV CVT ราคาจะอยู่ที่ 665,000 บาทนะคะ City ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรนะคะ มาพร้อมระบบ Turbo Charger นะคะอัดอากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้นะคะ ได้รวดเร็วนะคะทำให้มีประสิทธิภาพนะคะ ในส่วนของอัตราการเร่งนะคะ ได้ถึง 122 แรงม้านะคะ และมีแรงบิดนะคะสูงถึง 173 นิวตันเมตรนะคะทำให้ในส่วนของประสิทธิภาพของรถคันนี้นะคะ แรงกว่าเครื่อง 1.5 ลิตรนะคะ โดยทั่วไป แต่มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ มากกว่าน้อยกว่าเครื่อง 1.0 ลิตรด้วยซ้ำนะคะ ประหยัดได้ถึง 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร ดียังไง เดี๋ยววันนี้พี่เยาพารีวิวค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในกระจังหน้ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ นะคะ มีไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันแบบ LED นะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มือจับโครเมียมทั้ง4ด้าน นะคะ ล้ออลอยขอบ 15 ลายนี้นะคะ ไฟท้ายแบบ LED นะคะ เสาอากาศแบบกีบฉลาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในเรามาดูกันเลยนะคะ ภายในรุ่นนี้นะคะจะเป็น สี two-tone นะคะ คอนโซลหน้านะคะ ตกแต่งแบบ piano black นะคะ ระบบกุญแจแบบ Engine Start นะคะ กุญแจรีโมทแบบ Smart Key นะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนัง นะคะ เครื่องเสียงจะเป็นหน้าจอสัมผัสแบบ 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ นะคะ มีช่องเชื่อมต่อ USB 2 ช่องนะคะ แอร์ปรับออโต้นะคะ พวงมาลัยจะเป็น multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ เป็นตัว control เครื่องเสียงนะคะ มีปุ่มวางและรับสายโทรศัพท์นะคะ ค่ะ เราดูภายในนะคะ ดูความกว้างของภายในนะคะ ค่ะราวมือจับนะคะ 3 ตำแหน่ง นะคะค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นแบบ CVT นะคะ เกียร์อัตโนมัติ CVT นะคะ มุมขวามือนะคะ จะเป็นระบบ Econ Mode นะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่ม Idle Stop นะคะ ตรงนี้นะคะ การทำงานก็คือในส่วนของการทำงานก็คือจะทำงานอัตโนมัตินะคะ สามารถยกเลิกได้นะคะ ในส่วนของความปลอดภัยของรถ Honda City รุ่นนี้นะคะ จะมีระบบถุงลมคู่หน้า ถุงลมด้านข้างของคู่หน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบเตือนเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารด้านหน้า ระบบป้องกันล้อล็อกหรือระบบเบรก ABS นะคะ ระบบช่วยการออกตัวนะคะขณะอยู่บนทางลาดชันนะคะแล้วก็สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะขณะเบรกกระทันหันนะคะแล้วก็กล้องส่องหลังนะคะสามารถนะคะปรับระดับได้3ระดับเข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงกลับอัตโนมัตินะคะแล้วก็มีระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer นะคะพร้อมสัญญาณการขโมยแล้วนะคะระบบล็อกประตูอัตโนมัตินะคะระบบยึดเบาะสำหรับเด็กนะคะกุญแจแบบ wave key ป้องกันการลอกเลียนแบบแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะคะระบบความปลอดภัยครบครันขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพี่เยาก็จบการรีวิวในส่วนของ City นะคะเทอร์โบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะคุณลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะมาที่พี่เยานะคะหรือโทรมาที่บริษัทพิจิตรฮอนด้าคาร์ได้เลยนะคะโทร 056-990-251-3 นะคะยินดีนะคะยินดีรับใช้แล้วก็ยินดีบริการลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ